ทุกคนครับผมรู้สึกว่าผมชื่นชอบบทเพลงอยู่เพลงหนึ่งซึ่งเป็นเพลงแนวแนวลูกทุ่งแนวอีสานนั่นแหละฮะทุกคนรู้จักศิลปินปอยฝ้ายใช่ไหมฮะอ่าปอยฝ้ายผมไม่รู้ว่าเขาอยู่ค่ายไหนแล้วในในตอนนี้นะครับเมื่อก่อนเราเรียกว่าเป็นปอยฝ้ายมาลัยพรใช่ไหม อ่านะครับก็คือ เพลงอ่าน้ำตาขาร็อค นะครับเออใช่หรือเปล่า อ่าน้ำตาขาร็อคนะครับทำไมผมผมถึงรู้สึกชอบเพลงนี้แล้วเอาเอามาเล่นกับกีตาร์โปร่งแล้วผมคิดว่า น่าจะเอามาลองหัดถ้าถ้าเป็นเพื่อนๆน้องๆนะที่อยู่ทางภาคใต้ภาคกลางภาคเหนือเนี่ยอาจจะไม่ชินกับเพลงอีสานนะครับแต่ถ้าเป็นคนอีสานเหมือนกันกับผมเนี่ยมันจะมีความ หลากหลายในการเล่น อ่ะเดี๋ยวผมจะลองลอง sample ดูตอนแรกมันจะขึ้นต้นด้วย ช้าๆก่อน ถ้าถ้าไม่เกาสายก็ A minor กับ G ไอ้บอกแล้วเจ้าบอกฟังสาวผู้คลั่งเพลงร็อก เกลียดลูกทุ่งกิ๊กกอก พอถูกนอกเราเป็นจังใด คือถ้าฟังมาแค่นี้ จะเหมือนเพลงวัยรุ่นจะเหมือนเพลงป๊อปวัยรุ่นอะไรทำนองนี้ป๊อปร็อก นะฮะเพราะว่ามีจังหวะที่แบบว่าเออคล้ายๆในแนวนั้น ทีนี้พอร้องไปมันก็จะเป็นเป็นคำอีสานนั่นแหละนะครับแล้วก็มันก็จะเปลี่ยนคอร์ดวนไปวนมาตามจริงแล้วโทนมันจะอยู่ใน A minor นะฮะแต่มันเอา G มากั้น ให้มันแบบว่า มันมีแบบว่า dynamic หน่อย แล้วทีนี้พอเสร็จจากท่อนนี้เข้าไปปุ๊บมันจะกลายเป็นท่อนที่มันเต้นได้เลย ถ้าไปดูการเล่นสดโอ้สมัยก่อนนะผมผมเป็นวัยรุ่นเนี่ยนะครับก็คือเพลงนี้สุดยอดเหมือนกันนะฮะ เรียกว่าตีกันกระจายเลยแหละแถวบ้านนะ พอจบท่อนนี้มันก็จะเป็นท่อนเร็ว แล้วมันก็จะเป็นดนตรี อ้ายหังว่าเขาสิหาทางนอก หนุ่มเพลงร็อกหุ่นทันสมัย ไว้ผมยาวมาจากเมืองไกลหิวสปายชวนน้องเที่ยวบาร์พ่อหนุ่มนะไปประมาณนี้เห็นไหมว่ามันจะเร้าใจขึ้นมาเลยเพราะว่ามันมันจะใส่ความเป็น จะบอกว่าเป็นเป็นเป็นร็อกนั่นแหละนะครับใส่ความเป็นร็อกเข้าไปนะฮะ ผมก็ไม่รู้ว่าต้นฉบับเขาใส่ความเป็นร็อกขนาดไหนผมก็จำไม่ได้นะครับแต่ถ้าเป็นสไตล์ผมเล่นก็คือผมจะพยายามสับคอร์ดนะครับให้มันเน้น จังหวะออกเป็นแนว alternative rock อะไรประมาณนั้นนะครับซึ่งก็เน้นการอุดสายเน้นการหยุดการอะไรเข้ามาตรงนี้มันก็จะทำให้อารมณ์เรามันแบบว่าจึกจักจึกจักขึ้นมาได้ซึ่งผมแนะนำนะครับว่าถ้าเป็นท่อนที่มันเป็นท่อนเร็วเนี่ย จากที่เราเล่น A minor ในตอนแรกเนี่ยตอนที่มันร้อง ร้องช้าๆเนี่ย อันนี้เราเอาเราเอา A minor เอา G ที่เป็นคอร์ดนอกนะครับสายเปิดเสียงมันจะได้ใสกังวานแต่ถ้าเป็นท่อนเนี้ยท่อนเร็วเนี่ย ให้เอา ทาบนิ้วเพราะว่ามันมันจะควบคุมตอนหยุดได้เนี่ยหรือว่าตอนทำเสียงบอดได้ เห็นไหมเนี่ยพอยกขึ้นหน่อยนึงมันก็จะบอด ถ้าถ้าเรากดปุ๊บอย่างเงี้ย ทำเสียงบอดเนี่ย วิธีทำเสียงบอดมันทำได้ได้สองแบบนะครับทั้งจากมือขวา อ่าอย่างเงี้ยก็คืออุดสาย อันนี้ส่วนมากก็จะเหมาะกับการเล่นกีตาร์ไฟฟ้า ที่มีเอฟเฟกต์ มีอะไรใช่ไหมแต่พอเล่นกีตาร์โปร่งเนี้ยมันก็จะเหมาะกับการทำเสียงบอดจากมือซ้ายมากกว่าโดยการยกนิ้วชี้ขึ้นมา เนี่ยมันก็จะบอดแล้ว เนี่ย <coughs> แต่มันยังไม่ได้จบแค่นี้นะครับพอพอมันมีท่อนนี้มันจะมีท่อนลำ ท่อนที่เป็นร้องแบบหมอลำจริงๆอ่ะ ยอมหับได้หักษาใจสู้อย่างขอแต่นางเสื้ออายเสื้ออายบ่เกเรื่องผ่านมา มานอนเที่ยงนากินปลาลาจำเจ้าฟังเสียงโฮแซวเกียรติอีโมเกียรตินาผู้ใดให้เจ้าให้เฝ้าลืมเข้าสาเก็บเจิดน้ำตาผู้สาวหน้าขา ร็อกอันนี้ผมอาจจะร้องไม่เหมือนเท่าไหร่นะฮะแต่ก็จะมาประมาณเนี้ย มันก็เลยเลยเลยทำให้มันมีความหลากหลายของอารมณ์นะมันขึ้นมาซึ้งนะฮะ พอซึ้งแล้วมันก็จะ อ่ามันพร้อมที่จะโยกย้ายสาย body ของเราเนี่ยไปไปกับดนตรีนะครับนั่นก็คือต้องต้องชมเชยในคนทำดนตรีด้วยนะฮะและมันก็จะมีความ เร้าใจขึ้นไปอีกขึ้นไปอีกแม้กระทั่งท่อนลำเพราะว่าท่อนลำเนี่ยมันก็จะมี อ่าท่อน ที่ผมจำได้ครับคล้ายกับคาเลยไม่ไม่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับมันจะมีท่อนที่เป็นกีตาร์เสียงแตก overdrive หรือว่า distortion เนี่ยเข้าไป อ๋อมาได้แม้ว่าเราจะจะเล่นเองเนี่ยมันมันก็จะมีความแบบว่า ดึงอารมณ์เราได้ เนี่ยเห็นไหมผมก็เลยยกให้เพลง น้ำตาขาร็อกเนี่ยของศิลปินปอยฝ้ายเนี่ยนะครับเป็นเพลงที่ น่าเอามาเล่นนะโดยเฉพาะเพื่อนๆน้องๆที่เป็นนักกีตาร์จากทางฝั่งอีสานเหมือนกับผมเนี่ย ยิ่งคนไหนที่เรียกว่าจะต้องออกวงบ่อยหมายถึงว่าวงสุราเนี่ยนะผมว่าเล่นเพลงนี้เข้าไปเนี่ยโอ้โหนะครับมีได้โดนขออีก สองสาม รอบแน่ๆเชื่อผมนะแต่ก็ต้องเล่นให้มันให้มันได้ให้มันถึงนะครับเพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปมันมันมีทั้งช้า ทั้งเร็วมีจังหวะสเต็ปอะไรต่างๆมากมายการที่จะเล่นให้ได้มันๆแบบด้วยกีตาร์โปร่งตัวเดียวก็เป็นสิ่งที่ต้องฝึกฝนอยู่แต่ผมเชื่อว่านะครับก็ไม่ได้ยากเกินที่จะปรับตัวเพราะว่าลองเอา แนวทางที่ผมเล่นมาในตรงนี้นะครับไปไปลองต่อยอดกันดูอันนี้ก็คือเหมือนเป็นการเป็นเรื่องเล่านะฮะเป็นเรื่องเล่าเอาเพลงเก่าๆเนี่ยมาเล่าแล้วก็เล่นโชว์ให้ดูอาจจะไม่เหมาะกับนักกีตาร์มือใหม่ว่าเล่นตามยากแต่คนที่เล่นมานานแล้วเนี่ยดูรูปแบบการวางมือการดีดการ หยุดการสะบัดอะไรต่างๆเนี่ยอาจจะพอจับทางได้อ่านะครับน้ำตาขาร็อคของปอยฝ้ายผมว่าเป็นเพลงที่น่าสนใจลองไปเล่นดูนะฮะ